นักธุรกิจหนุ่มดร.โชติวัฒน์ สฤษดิ์เวชวรกุล CEO BB Smart Car เข้าร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ ที่มีนักแสดงระดับเบอร์ต้นๆของประเทศมาร่วมแสดง ไม่ว่าจะเป็นเจมมา บีน้ำทิพย์ วุ้นเส้น แพท ณปภา และนักแสดงอีกมากมาย ที่จะออกอากาศทางช่อง 3 HD โดยเริ่มวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 เวลา 22:45 น.โดยดร.โชติวัฒน์ได้กล่าวว่า BB Smart Car รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นผู้สนับสนุนรถยนต์ เพื่อใช้ในการถ่ายทำซีรีส์ทั้งหมด โดยรถที่เรามีให้เลือกทุก segment มากกว่า 1,500 คัน ทำให้การถ่ายทำฉากที่ใช้รถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับกองถ่ายเลยทีเดียว
สวัสดีครับ ผม บีนะครับ ดรโชติวัฒน์ สฤษดิ์เวชวรกุล ผู้บริหาร BB Smart Car ครับ โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ทางผู้จัดทาง The Idol Game เนี่ยให้ความไว้วางใจในการสนับสนุนรถเข้าฉากทุกฉากนะครับ ก็จะเป็นทาง BB Smart Car ทางเราเนี่ยจะเป็นคนคัดเลือกรถ ไม่ว่าจะเป็นรถ เบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนที่เห็นในฉากหรือเบนซ์ BM Series 5 หรือว่ารถทุกคันในฉากเนี่ยจะเป็นของ BB Smart Car หมดเลยครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามีหลาย ๆ ที่ติดต่อมานะครับ แต่เรารู้สึกว่า เรื่องนี้ด้วยบทแล้วอะครับ รู้สึกว่าแล้วก็ผู้กำกับเอง รู้สึกว่าเขามาติดต่อเราเนี่ยแล้วชอบกับบทบาท ที่ทำมาได้รู้สึกว่าโอเคมาก ๆ ก็เลยตัดสินใจรับที่จะเป็นสปอนเซอร์ครับ BB Smart Car นะก็เป็น ศูนย์รถยนต์มือสอง ปัจจุบันเนี่ยมี 6 สาขา มีสต็อก 1,500 คันนะครับ อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล จะมีรถทุก segment เลยครับ ตั้งแต่ Eco Car Premium Car จนไปถึงซูเปอร์คาร์เลยครับ ด้วยประสบการณ์ของเราเนี่ยมากกว่า 20 ปีนะครับ และรถมีให้เลือก รวมไปถึง แก้ pain point ของลูกค้าที่อาจจะกังวลรถยนต์มือสอง เรามีการรับประกันสูงสุดหลังการขาย 2 ปีเต็มนะครับ ในส่วนของปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่ม segment ของเป็นในส่วนของรถพรีเมียมมากขึ้น จากปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 10%ของสต็อก เราจะเพิ่มเป็น 15%ของสต็อก ใช่ครับเราจะมีความวาไรตี้มากในส่วนของสต็อกเรา อย่างที่บอกเรามีทั้ง Eco Car City Car รถกระบะรถตู้ SUV รวมไปถึง ตลอดไปจนซูเปอร์คาร์เลยครับ เราก็มีในสต็อกเราครับผมต้องบอกว่าราคารถมือสองปรับตัวลงนะครับผม อาจจะเป็นด้วยเนื่องว่ารถ EV เข้ามา แต่นี่ก็เป็นโอกาสทองของผู้บริโภคแหละ ที่จะได้ลดราคาที่ต่ำลง นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ อยากจะให้ทุกคนแนะนำอยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยมาดูรถยนต์มือสองให้มากขึ้นเพราะว่ารถยนต์มือสองเนี่ยซื้อแล้วมีความคุ้มค่ามากกว่ารถยนต์มือหนึ่ง สำหรับใครที่มองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับอยากให้เข้าไปเลือกชมในเว็บไซต์ BB Smart Car ครับมีมากกว่า 1,500 คัน รับรองว่าคุณจะได้รถ ที่คุณภาพดีและถูกใจคุณแน่นอนครับ